ไม่ว่าถึง
ไปดิ ไม่ดิเบียร์นี่มาเก็บเดี๋ยว เปล่า
โอเคอยู่กับผม Dreamkung เกม
คิดดูหนังกันไหม
คู
อ๋อ
รัน
พี่ไว้เลยนะ
เกม Cookie Run ตอนนี้กำลังโหลดอยู่
ฉันไปห้าง ข้าวไป
โอเค พี่แชมป์สุดหล่อของเราไปแล้ว คนที่สามได้ของรางวัลยินดีด้วยตกลงโอเค ขอโทษนะเพื่อนรักอะไรไม่รู้
แค่ดังไป
โอ้ย21เพชรสุดยอด
ไม่มีใคร
มีคุกกี้ตัวมาใหม่แล้วครับ อะ กี่ตัวเนี่ย มาดีตัวแล้วไม่รู้เดี๋ยวที่ให้ลองมาคุกกี้ไหนอยากลองดูความสามารถของมัน โอเคมีคุกกี้เมื่อกี้ขอลองเล่นกันเลยนะ ไม่มีกากาจ้า ว้าว มีย้ายด้วยสุดยอด แรมครับแรม แล้วก็นะที่จะปฏิยัติอะไร เฮ้ยเดี๋ยวไปทำ มันเพิ่มมากเลย ว่าจะซื้อว่าจะเก็บไปซื้อแล้วแหละ ไม่ใช่เอาไปใช้ โอเคครับผมดาวดินดูที่เซฟที่ดูด้วย ก็ เป็นคุกกี้รันภาคแรกซึ่งเก็บไว้มานานแล้วแหละ เราไม่ได้มาแคสให้ทุกคนดู อ๋อเป็น20สิจ๊ะ ได้ครับจัดไปครับซุปเปอร์แคนแคนคัตเตอร์ดี ครับ4 ล้านแล้วครับ ซุปเปอร์แคนคัตเตอร์เตรียมพร้อมลุย นี่ นี่ เอ้ย
กินข้าวนี่นะ
อันนี้ครับหมดแล้ว เอ๊ ไม่เป็นไรเรามีเยอะนี่กระโดดไปเลยซุปเปอร์แคนคัสเตอร์ เรียกค่าโคตรบันเจิดเจ้มหาลัยเสมณีนอง มณีคัสเตอร์ ดับหนึ่งแล้วครับ โอเคนะจะทดลองจริงๆนี่เป็นแค่การทดลองเล่นนะครับมันยังไม่ได้ใช้จริงๆหรือมันไป มาทดสอบบำบัด สุดยอดมากๆครับ เย้ ซุปเปอร์แคน ซุปเปอร์แคน โอเคนะลืมไปว่ามันแต่โชคดีที่เรามีตัวไอ้ เศรษฐีน้อย กดรัวๆนี่แหละ เราไม่งานแนนด้วยเหมือนกัน ยิ่งถ้าโดนไปนะ ได้แล้วครับ มีแต่นี้วัน ปั๊ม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  หมักฝรั่งนะครับ ใจดีหน่อย นี่ กลัวเด้อ นี่ สุดยอด หลำเบย อี แล้วครับ ผมยิงเลยนี่แหละ ยิงไปแหละสุดยอด คือได้แต่คุณรักทำได้เยอะกว่าครับถ้าเทียบกับความเร็วของคุณรักมันจะดีกว่า มาถึงด่านสุดท้ายของ episode 1นะครับ
มา
เฮ้ยมันดูยากอ่ะ หมด ได้19 ล้าน ทั้งหมดเป็น27 ล้านถือว่าน้อยอยู่
นี่เหรอ
ส้วมเนี่ยส้วม ส้วม อยากได้คุกกี้รสส้มนะ นี่นะ ร้านค้ากระรอกน้อยอ๋อเนี่ยร้านค้ากระรอกน้อย ยำยำ ขอร้องเถอะ โอ้เสบตา
ไม่เจอแล้ว
เย้ของกากมากนะ500
เอาคนที่นี่นะ
เย้ คุกกี้รสซากุระ
มีความวุ่นวายนะ ตอนนั้นที่บ้านเราแหละ นะ
เอ๋ก็
ตอนนั้น มันเลยก็คือเรา
ลืมผมจะใช้ฟักดีกว่า
มัน
ก็จะโชคดี
ตอนน้อยมันลุยพื้นต่อไหม
ตืด
มาตอนน้อยมันลุยพื้น
เซนเซอร์ครับ
คืนที่น่าคือ
โอเคไม่เป็นไรช่างหัวมันได้ของอ่อนๆเหลือ1เพชร
เราดูว่า เราใจรู้ไง
ไปไม่ได้
ดีใช่ไหม อยู่คนเดียวเลย
ผมไม่เก่งเรื่องการ
นี่ทำเลยนะ นี่ทุกกีฬาได้เลย นี่
เอานะขอใช้
ทำ
ผีน้อยเออไม่ชัดนี่ผีน้อย แล้วโอเค ต้องเปลี่ยนนี้ สามมัฟฟินทีมสด <coughs> ขอเอาแบบแล้ว
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย มีครับ ค่ะ
ไม่กินไก่
ของดีของไม่ดีครับไม่เป็นไร เปิดต่อเยอะ
น้องให้บอกเขาว่าไม่ได้ตอนนี้เนี่ย
ของมีเยอะ
ได้หนึ่งคนสองบาร้อย มันเป็นลูกพวกมาเป็นร่องมา
เก็บตังค์นะ
นี่ มันเป็นลูกมาล่วงกับเขา นี่คือเธอ ดูจากราชโยมของว่าเจ็บตู้เย็นนี่บาร์บี้นี่ กินนั่งบ้านอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันเละเลย เละ เละ
เคตกลงแค่นี้พอครับเหลือ34ครับ
นี่คือแก่เขาว่าแก่เนี่ย
คอมโบ
ต่อข่าวอ่ะ มันจะมาเลี้ยวเป็นเคส ดิมกินข้าวไหมดิมปูอัดยังนี่ดิม
ไม่มี
ว่าแกงไตปลาแล้วกินปูอัด
มาตุ้มเอาบูอัดเอาบูอัดมา
กินแกงกินข้าวกินแกงไตปลาแล้วปูอัดไปกิน
กินอย่างเดียว
เดี๋ยวเธอกินอะไรกับข้าว ฮะ จะกินข้าวอะไรแต่ เราไม่มีอะไรแกมันดิ้นเลย
ก็กินของก็กินกินไหม กินกินไก่เค็มเป็นไหม กินไหมเดี๋ยวจะย้อยไหม
โอเคต่อกันเลยครับกับการที่เกิดไฟมาพาคุยกับ ค่ะผมจะดูคอมโบที่มันให้อะไรบ้างเฮ้ยมีของสีส้ม
ปวดไม่ได้
ที่เลมอน
ปวดไม่ได้
ซุปเปอร์
แกะแต่ดีมันไม่แกะ แต่เลี้ยง เดี๋ยวน้ำ
กดเลย เย้ โอ้โอ้ ต่ำแล้วเกินไปแล้ว โอ้ชนอีกแล้วไม่มีสมาธิเลยช่วงนี้
ไปห้างแต่ไปแต่นี่เรื่องเลยนะ
ไม่กลับมาเล่นนานนะครับ
ไปเป็นมันไม่สั่งไปกัน
เราเยอะแล้ว
คือไปใจถูกค่อย ฐานะแต่ว่าที่แปดนะ ฐานะมาที่แปดเขาไปใจ
อุ้ยเสียดายไม่โดน
ไม่ไหนอยู่
เย้ บ๊ายบาย